ศูนย์ฉีดวัคซีนที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองเลยเนี่ยนะครับ วันนี้เป็นการฉีดวัคซีนซีโนแวคนะครับจำนวน 300 ราย สำหรับนะครับคน 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือเป็นครูบาอาจารย์ น่าจะประมาณสัก 180 คน
ครับ
กลุ่มที่2เนี่ยก็คือ ประชาชนนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีการสัมผัสสูงที่ประกอบอาชีพนะครับต่างๆกลุ่มอาชีพบริการต่างๆเนี่ยอีกประมาณ 120 คนนะครับ เพื่อที่จะนะครับเป็นการกระจายวัคซีนเนี่ยให้ทั่วถึง ทุกพื้นที่จังหวัดเลยอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ เป็นการเตรียมตัวเอาไว้ในเบื้องต้นด้วยว่านะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็คงจะเป็นจุดที่ทำการฉีดวัคซีนในโอกาสต่อๆไปนะครับ ที่เราจะรับการจัดสรรวัคซีนมา
จริงๆทั้งเขตนะเราเขตจังหวัดอีสานตอนบนเนี่ยวันนี้เราฉีด 43,400 คน
ครับ
ใน 104 หน่วยฉีดนะครับ แล้วก็กระจายอยู่ใน โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนนะครับแล้วก็หน่วยฉีด นอกหน่วยโรงพยาบาลอย่างที่นี่ก็เป็นลักษณะหน่วยฉีดนอกโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าระบบข้อมูลเราก็เชื่อมโยงกันหมดนะครับที่นี่วันนี้ก็ฉีดประมาณสัก300
ครับ
คนแล้วก็พรุ่งนี้ฉีดนะครับ
ครับ ครับ
แต่กลุ่มที่นี่ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะ
ครับ
นะครับที่มาฉีด
เท่าที่ดูมาแล้วจากโรงพยาบาลแล้วมาที่นี่เป็นไงบ้างครับเรียบร้อยดีไหมครับ
ก็เรียบร้อยดีนะครับคือผมเข้าใจว่าศักยภาพในการฉีดไม่มีปัญหา
ครับ เออ
นะครับเรื่องของบุคลากรเรื่องของพยาบาลที่ เรื่องของการฉีดนะครับขอให้มีวัคซีนมา
ครับ
ถ้าเป็นแอสตราเซเนกาเราก็จะนัด16 สัปดาห์ก็คือวันที่
ครับ
1 ตุลาเป็นเข็ม
ครับ
2 นะครับเราก็มีเวลาเยอะในการบริหารจัดการวัคซีน
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนดีกว่านะครับรู้สึกว่าจะได้รับความพึงพอใจแล้วก็ได้รับความสะดวก
ครับ ครับ
อย่างท่านนี้ก็ตอนนี้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับมาจาก
ครับ
นาโป่งนะครับ
หน้าโป่ง
มาตอนนี้ก็ถือว่ารอพักนะครับรอพัก
ครับ
30 นาทีสังเกตอาการนะครับก็
ครับ
ถือว่าเป็นความสะดวกนะครับกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนนะครับท่านพี่น้องประชาชนที่ได้รับการนัดหมายนะครับในจุดนี้นะครับท่านสามารถเดินทางนะครับมารับบริการการฉีดวัคซีนนะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับอำนวยความสะดวกทุกฝ่ายนะครับท่านจะได้รับความสะดวกนะครับ